สวัสดีครับ เป็นไงมีคนอัปเดตข่าวสารไหมเนี่ย เซิร์ฟโฮปเนี่ย ไม่มีการไม่มีเดือดใช่ไหม พรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 17 ถึง 18 นะ อัปเดต patch อะไร พรุ่งนี้ตั้งแต่ 7 โมง 7 โมงเลยเหรอ เอ้ย 5 โมง หนึ่งแผ่นวันนี้ของงานใหม่ของทำปืนปืนเลเวล1ถึงเลเวล5ร้านซื้อเรือตกปลาน้ำลึกการเซฟอาวุธการันตี อัพ ก็คือที่ในรูปนี้คือมีแค่ตกปลาน้ำลึกกับ อันนี้ แล้วก็นี้ ก็คือ3อันนี้แต่ว่าอันนี้ยังไม่มี เอ้ยแล้วทำไมไม่อัพกาชาหรอครับงงเอ้ยเอ้าชนทำไมล่ะ เมื่อไหร่กาชาล่ะครับ ชนทำไมเนี่ยเฮ้ยชนทำไม เฮ้ยชนทำไมเพื่อนชนทำไมเพื่อนโหลเพื่อนชนทำไมเพื่อน ชนทำไมเพื่อนชนทำไม กาชาที่3ดูที่ไหนครับ เมื่อไหร่ขึ้นแก๊งเนี่ยครับเดือนนี้แหละ เดี๋ยวขอที่พกทุนก่อน นะครับ เดินชนไหลด้วยมีอะไรวะ เดินชนไหลเดินโยกอะ พกทุนขึ้นแก๊งอะได้ไม่มีปัญหาครับได้ให้ขึ้นไปก่อนให้ขึ้นไปก่อนนึกว่าจะอยู่เล่นครอบครัวก่อนสักรอบนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันที่แก๊งก็ได้ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับผม แล้วเราไม่มี AD แล้วเนาะ ชีวิตลำบากอยู่นะเนี่ยช่วงเนี้ย เราไปตามหาเพชรดีกว่า เดี๋ยวหาประชาชนมาเข้านี่ดีกว่าเข้าร่วมอุดมการณ์กับเราดีกว่า ผม12 เดือนพี่โปรเจกต์นะครับ
สวัสดีครับแจ็คกี้9ฮัทครับ
ขอบคุณ19 เดือนพี่เวนะครับสวัสดีครับ นี่คืออะไร 20K Night Broken คืออะไร การันตีอาวุธเหรอไม่ใช่มั้ง ได้จวนไม่รู้ผมกลับมาได้ไงวะได้ MG หรอ MG หรอครับ สุดหล่อ ชิ้นส่วน skin มีดเหรอขอบคุณครับ เออคุณร้อยบีจากพี่แดนนะครับคุณหนึ่งเดือนพี่ดีมนะครับสวัสดีฮะ เอซยุบแก๊งเหรอครับ
ดีครับเธอ
แก๊งแตกแล้วเหรอ ไว้เฮียบิลลี่ครับ เพราะมันตัวเดียว <laughs> หรือว่าแสดงความยิ่งใหญ่ แสดงความยิ่งใหญ่
พี่ครับ
ว่าไงครับ
ขอเช่ารถได้ไหมครับ
รถอะไรครับ
รถ350โลครับ
เมื่อกี้ครับ
ใช่ครับใช่
200,000ครับ
ฟ้าเช่าไหม200,000
โอ้ถ้าไม่คุ้ม
รีหนึ่งเหรอครับ
ไม่คุ้มก็ไม่ต้องเอาครับเพราะว่าผมว่ามันคุ้มอยู่แล้วฟาร์มรอบเดียวชั่วโมงกว่าได้เป็นแสนหลายแสนละ
ไม่
ต่อรีเหรอครับ
ไม่ใช่ผมจะถามต่อรีใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตอนนี้มันไม่มีคิวเลยเหรอครับ
ไม่มีครับผมเพิ่งกลับมา
อ่าโอเคครับพี่
เริ่มนับศูนย์เลยครับในคิวอะ ไม่แคร์ ฉันไม่แคร์หรอกนะ ฉันไม่สนหรอก จะเช่าหรือไม่เช่าอะ ฉันไม่แคร์หรอก
ถ้าออกแก๊งต้องทำไอ้นี่ด้วยนะเอา
จืดจืดจืดอ้าวเขารีข้อความแล้วเนาะ350โลสองรี เขามีของอยู่ในรถเหรอ ดูของกันเมื่อกี้ขับตั้งนานไม่ได้ดู
พี่คอ
เราเล่นขายไอ้ปล่อยเช่า150,000นั่นแหละผมก็ปั่นมาเล่นไปงั้นแหละ200,000นี่คือหลังเรียนนั้นหลังรีไอ้ เที่ยงคืน เปิดทะลุกดอะไรวะ เปิดทะลุกดอะไรเนี่ย อ๋อโอ้โห โห สวย เดี๋ยวตอนไปขายหน่อยสัก นิดนึง เราเล่นเราเล่นเดี๋ยวเขาไม่เช่าเราเราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่เอาหรอก อันนี้ทะเบียนอะไรนะ561เนาะ561 561ใครอนุญาตให้ท่านเอาไปเปลี่ยนเป็นสีดำอย่างนั้นเหรอ ใครเช่ารถแล้วเปลี่ยนสีรอบต่อไปไม่ให้เช่าแล้วนะ อะไรเนี่ย คันดำไหนเนี่ย เหมือนเขาฟาร์มมาให้ผมอะ ทะเบียนที่มีเลข5โอเคถ้างั้นก็คันนี้ก็อิ่มสินะ หวานเจี๊ยบ ตึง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  ไม่เห็นแม่งตีกันเลยใช่ไหมใช่ไหมครับไอ้แก๊ง หัวเมืองทั้งหลายเนี่ยเห็นบ่นไม่มีอะไรทำมึงถ้ารักกันขนาดนี้จะมีอะไรทำได้ไงล่ะน้องชาย ฮะ รักกันขนาดนั้น แต่ว่าใจไม่ได้หรือเปล่า ไอดี 15
บอสคนนี้ คนไอ ID 15วะมันคนที่มีกระหล่ำ กับข้าวอ่ะ
มันมีแค่หัวหอมนะคันเลขทะเบียน5
เอาเหรอ
แล้วก็กระหล่ำก็อยู่คันอีกคันหนึ่ง <laughs> เอวิลี่ว่ะ
เขาบอกกระหล่ำอย่างเดียวมีกระหล่ำอย่างเดียว
แล้วมีแต่หัวหอมมาโอนไปแล้วด้วย